น้ำประปา มีลักษณะเป็นสีขุ่นข้นดำไม่สามารถใช้งานได้เลยกะทันหัน มันอยู่ตรงไหนนะคะท่อ เดี๋ยวเพิ่งพาพาเพิ่งดู
เออเรา ท่อเนี่ยคือตรงนี้เลยที่เขาทำที่เขาทำคือตรงนี้เลยครับ แต่จุดที่เราแก้ไขมันจะอยู่ตรงซอยตรงหน้าวัดกับตรงตรงที่เข้าไปในอาคารอนามัยใหม่แต่จุดที่เขาทำเนี่ยคือตรงนี้เลย
อ๋อ โอเคค่ะ รับทราบค่ะ
เนี่ยยาวไปตรงนู้นเลยครับ
อ๋อ นี่คือการวางท่อประปาใหม่นี่ไลฟ์แล้วปะคะ
มาแล้วครับ
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่สมุทรปราการเขตหนึ่งทุกท่านนะคะ วันนี้ต้องอัปเดตเร่งด่วนเพราะว่าพี่น้องชาวบางโปรงได้รับผลกระทบกันเป็นวงกว้างมากๆนะคะ เนื่องจากน้ำประปา มีลักษณะเป็นสีขุ่นข้นดำไม่สามารถใช้งานได้เลยกะทันหันตั้งแต่ประมาณช่วงห้าโมงเย็นใช่ไหมคะแม่ ตั้งแต่ช่วงห้าโมงเย็นจนถึงตอนนี้เรายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เนาะ โอเคค่ะ ซึ่งเพิ่งเพิ่งได้รับแจ้งมา ก็เลยรีบมาดูหน้างานก็
ค่ะ
อัปเดตเบื้องต้นนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวบางโปรง อาจจะต้องรออีกสักนิดนึง การแก้ไขเบื้องต้นเนี่ยมันมาจากทั้งสองทางเรียบร้อยแล้วก็คือทางการประปาเองกำลังดำเนินการเร่งซ่อมแซมอยู่นะคะ แต่คาดว่าอาจจะเป็นเรื่องใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงมันเป็นเรื่องใหม่ก็เลยยังคงอยู่ในการเร่งแก้ไขนะคะ ส่วนทางอบตเองได้รับทราบเรื่องได้รับทราบข้อมูลแล้วกำลังเร่งแก้ไขเช่นการมีการไฮเดรนน้ำออกจากท่อ มีการทำให้ลดปริมาณดินที่มันอยู่ในในน้ำประปาออกไป
แต่เบื้องต้นคืออบตเขาก็เอาน้ำดับเพลิงสำรองมาให้ใช้หน้างานหน้าบ้าน
ค่ะแม่ คุณคุณแม่สะดวกออกไลฟ์ได้ไหม
ก่อนได้ไม่เป็นไร
ได้ได้ได้ก็คือเอาน้ำประปาเอาน้ำจาก
ค่ะ ใช่ รถดับเพลิงใช่ใช่ค่ะ
รถดับเพลิงมาให้ใช้หน้าบ้านก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
เพราะปัญหาคือหลายๆบ้านเนี่ยกลับมาเลิกงานกลับมาอาบน้ำไม่ได้
ใช่อาบน้ำประกอบอาหารอะไรไม่ได้เลยมันเดือดร้อนหมดเลยอ่ะ
ทำ ทำอะไรไม่ได้เลยเนาะตอนนี้เพิ่งอยู่หน้าซอยบางโปรงสิบเอ็ดนะคะ
ใช่ บางองค์สิบเอ็ดใช่ค่ะ
แล้วก็โอ้ยาวไปถึงหน้าวัดด้วยเนาะทางบ้านมั่นคงหมู่หกเองก็โดนอะไรอย่างเงี้ย
ยาวยาวยาว ใช่ใช่ทางนี้ทางนี้บ้านมั่นคงทางด้านนี้
อ๋อทางนู้นนะ
ค่ะใช่ค่ะ
บางบางโปรง
แล้วก็ในซอยสิบเอ็ดทั้งซอยเลย
ในสวนทั้งซอย
ใช่ใช่
โดนหมดเลยนะคะ
ใช่โดนหมดเลยยืนดันซอยมิตรไมตรีอะไรประมาณนี้เลยค่ะ
ก็ โอเคค่ะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะอัปเดตกับทุกๆท่านว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจและกำลังเร่งแก้ไขปัญหาแล้วก็ถ้าเกิดว่าบ้านไหนพ่อแม่พี่น้องครัวเรือนไหนมีข้าวของได้รับความเสียหายอย่างเช่นเครื่องกรองน้ำ
ใช่ปั๊มไอ้
หรือว่าอย่างเช่นปั๊มน้ำถ้ามีดินเข้าไป
ใช่ แล้วก็แท้งน้ำที่เขาต้องคือน้ำดีๆอยู่แล้วเขาเปิดน้ำแล้วน้ำจากตรงที่มันเสียเข้าไปอ่ะก็ไปปนกันน้ำเสียหายหมดเลยแล้วก็
อืม อืม อืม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 
มันก็จะไปเกิดผลกับการไอ้นี่ด้วยไงค่าน้ำค่าอะไรของเขาอ่ะ
ค่ะ ใช่ยังไงจะมีเจ้าภาพเป็นการประปานะคะที่จะที่จะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายเยียวยาความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะยังไงเก็บเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานไว้ถ่ายภาพเนาะแล้วก็เก็บบันทึกความเสียหายไว้แล้วเดี๋ยวเอามาร้องเอ่อเอามาส่งข้อมูลให้ทางอบตอบตจะเป็นตัวกลางในการประสานความช่วยเหลือให้ทางประปาได้เยียวยาความเสียหายตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพึ่งนะคะพนิดามงคลสวัสดิ์เป็นเป็นว่าที่สสเขตพื้นที่นี้พอดีได้รับแจ้งเรื่องก็เลยลงมาดูข้อมูล
ครับผม ใช่ครับผม ครับผม ครับผมก็คือตอนผมอะมีวันนี้มีการตัด อ่าท่อเดิมเข้ากับท่อใหม่ครับเป็นการตัดบรรจบผม
ขออนุญาตนะคะพอดีเพิ่งไลฟ์อยู่สะดวกไหมคะ
สะดวกครับ
โอเคได้ค่ะ
ก็ผมจะมีตัดสามจุดก็คือจุดทางหัวโค้งหน้าปากซอยบางปงสี่หนึ่งจุดครับ
อืม
แล้วก็จุดนี้หนึ่งจุด
ค่ะ
ก็คือตอนเราบรรจบอะครับ ในซอยเนี่ยปัญหาก็คือที่ที่น้ำมันขุ่นนะครับก็คือมันมีหัวดับเพลิง ที่ให้เอาน้ำออกครับได้แค่ตัวเดียวก็คือหน้าโรงงานไฟฟ้าครับ
หน้าโรงไฟฟ้า
ใช่ครับทีเนี้ย
หัวดับเพลิงที่ให้เอาน้ำออกหมายถึงอะไรนะ
คือหมายหมายถึงการโบน้ำให้ให้ตะกอนออกครับหรือว่าให้มันใสขึ้นก็คือมีจุดโบแค่จุดเดียว
อ๋อค่ะ อ๋อตัวที่ที่ที่ท่านรองเรียกว่าไฮแดนไฮแดนน้ำออก
ไฮแดนไฮแดน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมไฮแดนน้ำออก
ใช่ครับก็คือตอนเนี้ย พอพอเปิดพอผมตัดจุดนี้เสร็จปุ๊บเปิดน้ำเข้ามาจากทางด้านหน้าบางโปงสิบสี่ครับ น้ำก็ดันมาทีเนี้ยมันมันดันเข้าไปด้านในรวมกับตะกอนที่ตกค้างอยู่ของเก่าอะครับ ซึ่งปกติแล้วครับเวลาติดตั้งหัวดับเพลิงก็คือเอาไว้โบตะกอนออก แต่พอ ไปนานๆพอทิ้งระยะเวลาไปนานๆปุ๊บตะกอนมันจะอยู่นิ่ง
อืม
พอมีการตัดบรรจบหรืออะไรตะกอนเก่าก็จะออกมาด้วยรวมถึง น้ำที่ มีการดันเข้าไป ด้วย
หมายถึงน้ำมัน คือเมื่อตัดท่อใส่ท่อเข้าไปใหม่ใช่ไหมตัดท่อใส่ท่อเข้าไปใหม่ แล้วเอาแล้วมัน
ตัดตัดจากท่อเดิมเอาน้ำจากท่อเดิมเข้าท่อใหม่ที่วางไว้ครับ
อืม
ใช่ครับ ก็คือตอนนี้ก็กำลังแก้ปัญหาคือการ ไล่เปิดหัวดับเพลิงทุกจุดนะครับ
ในบางโปง
ใช่ครับ
เราเออคุณคุณเอ่อคิดว่า มันจะเสร็จภายในช่วงเวลานานแค่
ก็ปกติแล้วถ้าเป็น ปกตินะครับถ้าเป็นเส้นนี้เส้นเดียวครับชั่วโมงเดียวน้ำจะใสแล้วครับ
อ๋อ
แต่ทีเนี้ย มันมีซอยแยกย่อยด้วย
อ๋อ
แล้วมันดันมาจากซอยซอยนี้ด้วย
เท่ากับว่ามันไฮแดนมันมันมันดันน้ำที่เป็นขุ่นข้นออกได้แค่ซอยเดียวก็คือตรงหัวดับเพลิงหน้าหน้าโรงไฟฟ้าพระนครใต้ใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้การไล่น้ำดำออกเนี่ยล่าช้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมคุณเข้าใจถูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ปัญหาก็คือปัญหามันเกิดขึ้นระหว่างระหว่างการดำเนินการวางท่อใหม่
ใช่ครับ
และทีนี้พอจะไล่น้ำเดิมออกไล่ตะกอนเดิมทั้งที่เข้าไปใหม่ด้วยแล้วก็ทั้งที่ค้างค้างอยู่ใน
ใช่ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ท่อเดิมด้วยเนี่ยจะไล่ออกเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีหัวดับเพลิงมากกว่านี้หัวจ่ายน้ำดับเพลิงมากกว่านี้เนี่ย
ใช่ครับ
มันจะไฮเดนน้ำออกไวกว่านี้
ได้ไวกว่านี้ครับ
แต่ทีนี้พอมันมีหัวเดียวน้ำที่ค้างอยู่บริเวณนี้ก่อนที่จะไปถึงโรงไฟฟ้าพระนครใต้มันเลยออกช้ามากถูกไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วคาดว่ามันอาจจะเสร็จ
คาดว่าอีกอีกคือตอนเนี้ยเริ่มใสแล้วครับ
เริ่มใส
เริ่มใสแล้วครับ
โอเคนะคืนนี้เสร็จแน่นอนล่ะ
เสร็จแน่นอนครับผม
โอเคค่ะพี่น้องบางโปงสบายใจได้เปลาะหนึ่งนะคะยังไงวันนี้ได้อาบน้ำแน่นอนแต่ว่า แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะสามารถไล่น้ำไล่ตะกอนเดิมออกได้เร็วรวดเร็วแค่ไหนนะคะ ยังไงเพิ่งเข้าใจมากๆ อีกครั้งนะคะ กลับมาที่เรื่องเดิม ถ้าบ้านไหนครอบครัวไหนครัวเรือนไหนมีความเสียหายเกิดขึ้นในในบ้านตัวเองนะ เครื่องเครื่องกรองน้ำเอ่ยปั๊มน้ำแท้งน้ำต่างๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดเกิดความเสียหายจากดินตะกอนเก็บหลักฐานทั้งหมดไว้นะคะ ถ่ายภาพเก็บหลักฐานทั้งหมดไว้แล้วเดี๋ยวส่งข้อมูลให้กับทางอบตอบตจะเป็นตัวกลางในการประสานไปที่การประปาเพื่อให้การประปาชดเชยเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับ
อย่างน้อยสบายใจได้อีกเปาะหนึ่งเนาะแล้วก็การช่วยเหลือเบื้องต้นของทางอบตก็มีการนำน้ำจากรถดับเพลิงเข้ามาให้บางบางพื้นที่แล้ว
ครับผม
บางพื้นที่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่แล้วเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการที่น้ำประปาขุ่นข้นครั้งนี้แล้วตรงไหนที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนยังไงพิมพ์เข้ามาได้เลยหรือว่าสารเข้ามาได้เลยทั้งทางพึ่งเองแล้วก็ทางอบตเองนะคะเพื่อให้ความช่วยเหลือไปถึงท่านโดยเร็วที่สุดเนาะอันนี้ไม่มีใคร เอ่อนิ่งนอนใจนะคะตอนนี้กำลังเร่งแก้ปัญหากันอย่างเต็มที่แบบเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งคุยกับคุณประปา คุณเจ้าหน้าที่จากประปาที่มาดูปัญหาเนื่องจากว่าจริงๆเรามีเรามีหัวดับเพลิงน้อยมากแล้วมันอยู่ไกลมากมันคือสุดทางของบางโปงเลยก็คือโรงไฟฟ้าพระนครใต้แล้วการจะดันน้ำน้ำน้ำดำออกเนี่ยมันต้องไปดันที่นู่นเท่ากับว่าทั้งเส้นน่ะจะโดนน้ำดำน้ำดินน่ะหมดเลย
ใช่
ก่อนที่มันจะสามารถทำให้มันใสกว่านี้ได้เพิ่งเชื่อว่าอย่างอย่างน้อยต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาครับตอน
เพราะว่ามันมัน มันมันมีแขนงไงมันมีมันมันมีกิ่งย่อยมันมันเส้นมันแตกที่เส้นเมนเออมันมันมีปัญหาที่เส้นเมนแต่เมนเนี่ยมันดันน้ำเข้าปีกย่อยด้วยเข้าซอยย่อยด้วยเพราะงั้นก่อนที่จะไปถึงทางออกที่โรงไฟฟ้าพระนครใต้เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ คือตอน
ยังไงทุกกิ่งย่อยจะโดนดินจะโดนน้ำดำแน่นอนใช่ป่ะคะอันนี้เข้าใจถูกต้องเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้ก็มีการประสานทาง ทางอ่าอบตนะครับอบตเพิ่มเติมก็คือตอนนี้เราระบายตรงช่วงของสะพานที่ข้ามวัดนะครับให้น้ำดินเนี่ยไหลลงไปในคลองแล้วก็มีตรงในช่วงของที่เป็นหน้าอนามัยอะครับเราก็ระบายเพื่อให้ไหลลงตรงตรงคูน้ำตรงนั้นเหมือนกันก็จะช่วยสามตอนนี้ตอนนี้กลายเป็นว่าเปิดสามไฮไฮแดนอยู่ก็
อ่ะ เปิดสามไฮแดนก็คือหนึ่งหัวจ่ายหัวหลัก
ใช่ ใช่ครับ
หัวหัวหัวดับเพลิงหลักที่มันอยู่ที่พื้นดินแล้วสามารถไฮแดนน้ำออกได้หนึ่งจุดสองตรงสะพานข้ามวัดไปบางโปง
ใช่ ครับผม ใช่ครับผม
ไฮแดนน้ำออกดิน
ครับผมอันไฮแดนน้ำออกคลองบางปง
ไล่ ออกคลองไฮไฮแดนน้ำออกคลองอีกทางหนึ่งแล้วก็ทางหน้ารพสตบางโปง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ที่ไฮแดนน้ำมันมีหัวจ่ายเหรอคะ
ใช่มันมีหัวใจอยู่ตรงนั้นครับ
อ๋อมันมีหัวจ่ายตรงนั้นอีกอีกทางหนึ่ง
ตามภาพเลยครับ
อ๋อเพื่อให้น้ำดันดันน้ำใหม่ดันน้ำเก่าออกตะกอนเก่าออกโอเคประมาณนี้นะคะแล้วก็ไม่มีอัปเดตเพิ่มเติมตอนนี้ยังไง
ใช่ครับ ครับ
ทุกอย่างอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบางโปรงทุกคนแล้วก็หวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยเร็วเดี๋ยวมีอะไรเพิ่งมาอัปเดตเพิ่มเติมในเพจนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็เดี๋ยวเราจะผ่านคืนนี้ไปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ